อาจเป็นฉัน คนเดียวเท่านั้นที่เริ่มเปลี่ยนว้าวุ่นวนเวียนและสับสนในใจส่วนเธอนั้น ยิ่งดูห่างเหินเหมือนคนไกล คล้ายเธอนั้นเป็นคนใหม่หรือใจฉันและเธอต่างเปลี่ยนไปพาให้ใจเรายิ่งสับสนและความรู้สึกเปลี่ยนไปโดยฉันไม่ทันมองอยากให้เธอลองเปิดใจจะได้เห็นความจริงเรื่องของเราถูกทิ้งจริงใช่ไหมหรือแค่ใจของเราไม่ตรงกัน และความรู้สึกที่เราอาจจะนึกไปเองเปล่าเปลี่ยววังเวงเวียนวนและสับสนไปไกลแม้จะดูเปลี่ยนไปแต่ในใจฉันรักยังเหมือนเดิม
นี่ไง
กีตาร์
เอ้าก็ใช่อะดิว่าพวกนายอะเป็นกองไง
เฮ้ยว่าแต่นายเล่นเป็นเหรอ
เราอะยังเล่นไม่เป็นหรอก กะว่าจะให้พ่ออะพาไปสมัครเรียนอยู่อะ
เออดี เราก็อยากเล่นดนตรีเป็นบ้างอะ
เอองั้นพวกเราอะตั้งวงดนตรีกันมา
เออ
น่าสนใจ เราอยากเรียนกลองที่มันตีอ่ะ
อุ้ยเจ๋งดี ของพวกเราอะนะซ้อมเสร็จแล้วจะได้มาโชว์ที่โรงเรียนไง
เออเดี๋ยวเราร้องเพลงให้
อย่าดีกว่าอย่า
ใหญ่ไม่ไหวกล้อง
ฉันวันเป็น โดดเดี่ยวกับความเหงาอยู่กับเงาที่พูดไม่เป็น
พ่อครับแม่ครับ
มีอะไรเหรอลูก
คือเอกอยากจะได้กลองนะครับเอกอยากจะตั้งวงดนตรีกับเพื่อน
เอาไว้ก่อนเถอะลูก
แต่มันดีจริงๆนะครับ
ไม้เอก อย่าเพิ่งไปกวนพ่อลูกพ่อเขามีเรื่องกลุ้มใจอยู่
มีเรื่องอะไรเหรอคะพ่อ
เอาล่ะ พ่อก็ควรจะบอกให้ทุกคนได้รู้กัน พ่อถูกให้ออกจากงานลูก ตอนนี้เศรษฐกิจมันไม่ค่อยดีแล้วบริษัทที่พ่อทำงานอยู่ ก็เลยให้พนักงานส่วนหนึ่งออกจากงาน
ถึงพ่อไม่ได้ทำงานแต่เราก็ยังมีเงินอยู่นี่ครับ
เราจะฟุ่มเฟือยไม่ได้นะลูก ของอะไรที่ไม่จำเป็นน่ะเราก็อย่าเพิ่งไปซื้อมันนะลูก
เราต้องช่วยกันนะลูก อย่างพวกของเล่นเสื้อผ้าอะไรที่เราไม่จำเป็นเนี่ยเราก็ใช้ของเก่ากันก่อน หรืออย่างพวกน้ำไฟอะไรเนี่ยที่เราไม่ได้ใช้เราก็ปิดมันซะ รู้ไหมลูก แรกๆเนี่ยมันอาจจะลำบากกันหน่อยแต่ว่าพวกเราต้องอดทนกันนะลูก
ได้ครับ น้ำอ่ะจะช่วยพ่อกับแม่อย่างเต็มที่เลยครับ
น้ำอุ่นด้วยค่ะ
ดีลูก
เอาไว้ให้พ่อได้งานทำก่อนนะ และลูกๆจะได้ไม่ลำบาก
จ้ะพวกเราไม่ต้องห่วงกินข้าวกันดีกว่านะ
อ่า
อ่ากินกันเลย
ทำไมพ่อต้องตกงานด้วยก็ไม่รู้เซ็งจริงๆเลย
โอ้ยเอาเลย
เอาเลยอร่อยนะ
โอ้โห สวัสดีครับ เออไม่ใช่ว่าตำแหน่งผู้จัดการทั่วไปยังรับสมัครอยู่หรือเปล่าครับ ยังรับสมัครหัวหน้าฝ่ายบัญชีอยู่หรือเปล่าครับ เออไม่ทราบว่าตำแหน่งพนักงานบัญชียังรับสมัครอยู่หรือเปล่าครับ ปิดแล้วเหรอครับ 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 ขอบคุณมากครับ
กลับมาแล้วพ่อ
กลับมาแล้วค่ะ
ไปไหนก็ไม่รู้เนี่ย
อ้าวกลับมากันแล้วเหรอ นั่งกินข้าวกันได้เลยนะ
โอ๊ยนี่พ่อทำเองหมดเลยเหรอเนี่ย
ใช่ พ่อเห็นว่าแม่ทำงานกลับมาก็คงเหนื่อยก็เลยลองทำดูไม่รู้จะอร่อยหรือเปล่าลองกินกันดูนะ
เอองั้นเดี๋ยวน้ำอุ่นตักข้าวให้ค่ะพ่อ
น้ำช่วยอีกแรงครับ
เออไม่ต้องเลยไม่ต้องเลยนั่งลงเลยนั่งลงเลยเดี๋ยวพ่อตักให้เองอ้าวนั่งเลยนี่อ่ะ ไป นี่ อ่าอ่านอ่านเลย
อืม
เอก จะไปไหนแล้วลูก
เอกไม่หิวครับพ่อ
เอก เอกทำอะไรอยู่เลยลูก เอกมีอะไรให้พ่อช่วย บอกได้นะลูก
จริงเหรอครับ
จริงสิ เอกมีอะไรให้พ่อช่วยล่ะ
พ่อช่วยซื้อกล่องให้เอกหน่อยได้ไหมครับ
เออเอก เออ
พ่อก็ช่วยเอกไม่ได้อยู่ดีอะ
เออเออนี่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  พ่อเอานมมาให้ ลองดื่มสักหน่อยนะลูก เอองั้นพ่อเอานมวางไว้ที่โต๊ะนะลูก
หากความรักเธอในความฝันเราจุดนิดโดยไม่รู้จักกันปฏิทินไม่บอกคนละวันจากที่ฉันไม่เคยต้องการ
อยากให้เธอได้พบกับฉันเราสมรสโดยไม่มองหน้ากันสู่เพื่อร่ำลาด้วยความสัมพันธ์ ตอนนี้ฉันจะปล่อยเธอจากไปโดยไม่รู้จักเธอ
เฮ้ย ไปยุ่งอะไรเนี่ยเยนโม
ก็เราชอบเพลงนี้น่ะ พวกนายฝึกร้องเพลงกันอย่างเนี้ยก็แสดงว่าทำรายงานที่ครูปิมสั่งเสร็จแล้วใช่ไหม
เฮ้ยรายงานรายงานอะไรอ่ะ
รายงานอะไรวะ
ก็รายงานเรื่อง tense ไง อย่าบอกนะว่าพวกนายอ่ะลืมกันอีกแล้ว
เฮ้ยลืมอีกแล้ว
เฮ้ยแต่เราทำมา
นี่นะนี่ไงเราเอามา
เนี่ยมีแต่พระเอกคนเดียวที่ใช้ได้
โอ้ย
เฮ้ยอยู่ไหนอ่ะ ทำไมไม่เห็นก็รายงานของเราน่ะสิไม่รู้หายไปไหนอ่ะ
โธ่ ไม่ได้ทำมาก็บอกกันตรงๆได้นะ
เฮ้ยเราทำมา ก็เมื่อคืนเนี่ยระวังไว้บนโต๊ะ ลืมหยิบใส่กระป๋องมา
ถ้าอย่างนั้นน่ะพวกนายก็เตรียมตัวถูกครูปิมทำโทษได้เลยนะ
ไม่เป็นไรหรอก
ไปกันเถอะเย็นตา
อยากให้เธอได้พบกับฉัน
โอ้ รกจริงๆเลย อะไรเนี่ย
เวียนและสับสน
เอาละจ้ะก่อนที่เราจะเริ่มเรียนกัน วันนี้ครูนัดให้ทุกคนเอารายงานมาส่งที่โต๊ะใช่ไหม อืม แต่มีบางคนยังไม่ได้ส่งรายงานให้ครู ไหนมีใครบ้าง ออกมาหน้าชั้นเรียนเดี๋ยวนี้เลยค่ะ เอ๊ะแม่เอกส่งแล้วนี่
ผมน่ะเหรอครับ
ใช่ นี่ไงของเธอ พ่อแม่เอกอะเอามาให้ครูเมื่อบ่ายนี้เอง
พ่อผมเหรอครับ
อืม เห็นพ่อบอกว่าแม่เอกลืมไว้ที่บ้านพ่อก็เลยมาส่งให้
ปิดแล้วเหรอครับ ขอบคุณมากครับ